สวัสดีครับผม Lifestyle by NONT วันนี้มารายงานตัวในวันหยุดนะครับ วันนี้หยุด งานอยู่บ้านช่วยชาตินะครับ วันนี้ไม่ได้ออกไป ทางไหน ปกติก็จะไปเที่ยววัดไปไหว้พระ วันนี้ขอหยุดช่วยชาติสักหนึ่งวัน คลิปนี้แล้วก็ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ถ้าทั้งชอบและใช่แน่ๆ ขอให้กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณทุกผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ที่ติดตามมาตลอดขอบคุณนะครับ วันนี้ไม่ได้พาไปไหนก็อยู่ที่ห้อง อยู่ห้องเช่า ก็พามาดูห้องครับ ที่นอนห้องล้างเล็กๆ อยู่กับหลาน3 คน ให้มาดูห้อง ให้ดูห้องนิดนึง ห้องเล็กๆ ห้องเช่าที่แค่พออยู่อาศัย ครับ นี่ก็ที่นอนของผมครับ นอนคนเดียว โอ้เตียงใหญ่มากแต่นอนคนเดียวนะครับ นี่ ที่นอนหมอนแค่นี้แหละครับ ไม่มีมุ้งนี้ก็ยุงก็ไม่มี ไม่มียุงไม่มีอะไร นี่ก็เป็นประตูด้านหน้าห้อง หน้าห้องอยู่ด้านนี้ พอดี นี่ก็ที่นอนของน้องที่ทำงานที่ร้าน วันหยุดก็เลยมา นอนพักอาศัยด้วย นี่ก็มีตู้เย็นก็หลังเล็กๆ เอาครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังครับ วันนี้อยู่ชั้น 4 ชั้น 4 ตึกสูงว่า อยู่กันยังไง วันนี้พาออกไปไหนไม่ได้ก็ พามาดูที่อยู่อาศัยเถอะ นี่ครับ ตึก โอ้ยนี่แดดแรงมาก นี่ครับด้านล่าง นี่ครับตึก 5 ชั้นครับ นี่หลังคาเขียวๆ โอ้แดดแรงมากครับ วันนี้แดด โอ้รถโอ้ยรถ เยอะแยะครับ ไม่รู้จะไปไหนครับนี่ครับรถวันหยุด นี่ร่มแดงๆนี่ร้านค้าครับ ร้านค้าขายอาหาร โอ้ยรถ มอไซค์ผมก็จอดตากแดดครับ748 ทะเบียนนะครับ ไม่ใช่หวย 748 ร่มมะม่วงนี่ก็คือเป็นที่อยู่อาศัยแค่ พักร้อนนั่งคุย สนทนาเฮฮาตามภาษา เสียง <laughs> นู่น ด้านนี้นี่ครับนี่ก็จะมีเครนนี่ก็กำลังก่อสร้าง นู้นเห็นไกลๆนู้นก็จะเป็นห้างสรรพสินค้าเก่านะครับน่าจะ ล้างมานานหลายสิบปีนะครับเป็นห้างสรรพสินค้า เห็นไกลๆนู้นนะครับเป็นราคาที่สูง ก็ตอนนี้ก็พาออกมาดูด้านนอกนะครับด้านนอกข้างนอกชั้นนอก ชั้น4นี่ก็เป็นทางขึ้นนะครับเป็นบันไดขึ้น นี่ก็จะขึ้นไปชั้น5นะครับขึ้นไปชั้น5ด้านบน นี่เป็นบันไดทางลง บันไดทางลงด้านล่างนะครับ นี่มี safety นะครับมี ถังดับเพลิงนะครับมี safety แล้วก็มีห้องนี้ทางนี้ก็2ห้องมีอยู่1ห้อง2 3กับห้องผม4 5 6มี6ห้องครับที่อยู่ชั้น4ทั้งหมดมี6ห้องที่เช่าอยู่ นี่ก็เป็นด้านล่าง นี่ด้านนี้อีกมุมนึงนะครับ นี่ครับอ๋อนี่เขากำลังทำ อะไรตู้ไฟครับกำลังทำตู้ไฟกัน ช่าง นะครับ ด้านหนึ่ง โอ้นะครับยาวไปห้องไปสุดเลยครับ ครับด้านนอกก็มีเท่านี้แหละครับไม่มีอะไร มีอยู่เช่าแค่6ห้อง นู้นมันเป็นบันไดหนีไฟครับด้านสุดนู้นเป็นบันไดหนีไฟ มืดครับ ไฟไม่ได้เปิดมืด นี่ครับ นี่คือเป็นทางบันไดหนีไฟนะครับ นี่ครับ นี่ก็ ทางบันไดหนีไฟที่ลงมาจากชั้น5ก็ลงมานี่นะครับ ให้ดู นี่ครับวิวนี่ครับนี่คลองทางนี้เห็นชัดครับ นี่เป็นคลองน้ำมีเขาชาวบ้านแถบนี้ก็ปลูกผักบุ้งขาย โอ้นะครับเมืองนี่คือ เมืองเขตเมืองนะครับนี่ครับ เป็นบ้านจัดสรร เขตนี้ครับที่กำลังก่อสร้าง โอ้ ครับ เขตเมืองเขตเมือง อยู่บ้าน เพื่อชาติ วันนี้ เดี๋ยว ไปหาอะไรทานก่อนนะครับเที่ยงกว่าแล้ววันนี้ยังไม่ได้ทานอะไรแต่เช้า ขอ คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้นะครับพามาดูห้องมาดูสถานที่ที่อยู่อาศัย ที่บ้านแล้วก็บริเวณรอบๆว่ามีอะไรบ้าง ก็ดูแบ่งกันดูแบ่งกันชมนะครับที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติตามอัตภาพ ในเขตชุมชนนะครับ ขอขอบคุณนะครับผู้ที่ติดตาม รับชมรับดู ในคลิปนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ Lifestyle by NONT ชอบกด ไลค์ใช่กดแชร์ถ้าชอบและใช่แน่ๆขอให้กดติดตามขอบคุณนะครับสวัสดีครับผม